ไปดึงเข้ามาได้ยังไงอะคะ
อ๋อนี่ต้องให้ท่านชุมชนเป็นผู้
อ๋อครับครับนี่พวกเราก็เลยชวนกันมาซื้อที่คืนครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นะฮะ
มีลักษณะการบริหารจัดการกันเอง โดยไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือว่า ในส่วนที่การอ่า
ปีละครั้งมันช้าเกินไป ขอเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ อ่ามาจัดตรงนี้ครับ
ของ
ครับ
นะครับ เลือกซื้อกันได้
ก็จะมีเครือข่ายหัตถกรรมนะครับ
นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นศิลปะและ
ชุมชนเฮา
มีโต๊ะอาหาร
ชุมชนเฮาเป็นงานเป็นชุมชนงานทำมือเจ้า
นะครับ โต๊ะอาหารออร์แกนิกนะครับ จนถึงค่ำนะครับที่ เราจะ เดินเที่ยวชมงานวันนี้ใครยังไม่ทันมานะครับ
ขอขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เราทำ โฮมเย็น
อ่า มีศิลปินวาดรูปนะฮะตรงนี้
เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็ได้บรรยายให้เด็กฟังไปว่าคือคือบางครั้งเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ ไอ ซี หรือชิปพวกเนี้ยมันมีทองคำอยู่ข้างในแต่เนื่องจากว่าการที่จะ
เดี๋ยวเราจะทานข้าวตรงตรงด้านหน้า
ชาติคนเมือง คนไทย นะครับ กันนะครับ อู้จาตักตายอู้จาม่วนมาเพื่อของแปลงสินนะครับ
เอ่อเอ่อท่านท่านพลเอกสกลถามว่าที่นี่จัด
เอาเฉา
ครับท่านครับวันนี้มาลงที่เอ่อลงพื้นที่ที่ชุมชนโหล่งฮิมคาวเนี่ยมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรแล้วก็เราได้พูดคุยอะไรกับทางชุมชนโหล่งฮิมคาวบ้างครับ
ในภาพใหญ่ สมาชิกวุฒิสภา มีคณะหนึ่งเรียกว่าคณะสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ภาคเหนือตอนบน เรื่องหนึ่งที่สมาชิกวุฒิสภาภาคเหนือตอนบน ให้ความสนใจและผลักดันก็คือเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้วยเหตุนี้เอง การมา เยือน ชุมชน โหล่งฮิมคาว เป็นส่วนหนึ่ง ของ แนวทางความคิดและโครงการนี้ จุดประสงค์เพื่อ หนึ่ง มาสนับสนุนกิจกรรม ของชุมชน สอง เพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าจะพัฒนา ให้ชุมชน มีความคิดสร้างสรรค์ มีกิจกรรมสร้างสรรค์ มีผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนี้ มากขึ้นได้อย่างไร ที่นี่ก็น่าประทับใจมาก เพราะว่า ได้นำเศษวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ทั้งเป็นผ้า ทั้งเป็นเศษวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ ที่เป็นผ้าก็นำมาเป็นเครื่องประดับนำมาเป็นกระเป๋า ส่วนเศษขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำไปเป็นงานศิลปะ ซึ่งแสดงว่าได้นำสิ่งที่มีอยู่แล้ว มาเพิ่มมูลค่า ออกแบบให้สวยงามขึ้นมา แล้วในที่สุดก็ มีรายได้เพิ่มขึ้น การที่นำสิ่งที่มีอยู่แล้ว ประกอบกับภูมิปัญญาวัฒนธรรม แล้วได้รายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งทาง สมาชิกวุฒิสภาประชาชนเนี่ยนอกจากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้ว ก็จะเชื่อมโยงกับ หน่วยราชการ เอกชน รวมถึงชุมชน รวมถึงสื่อมวลชน ในการที่จะช่วยกันผลักดันขับเคลื่อน ให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของชุมชน โหล่งฮิมคาวนี้ได้เติบโตมากขึ้นต่อไปครับ
ครับผมแล้วการลงพื้นที่วันนี้ท่านมองเห็นศักยภาพของชุมชนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีศักยภาพที่สูงมาก เพราะว่า เริ่มต้นจากแนวความคิดที่นำสิ่งที่ไม่ได้ใช้มาเพิ่มมูลค่า ขณะเดียวกันมีทั้งอาจารย์ มีทั้งนักออกแบบ มีทั้งคนที่มีความรู้เรื่องพาณิชย์ เช่นหน่วยราชการที่เป็นกระทรวงพาณิชย์ เข้ามาช่วย ในเรื่องของการส่งเสริมและก็ทำการตลาด แต่ที่สำคัญก็คือชุมชนโหล่งฮิมคาวเป็นชุมชนที่ มีความเข้มแข็ง รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง มีผู้นำชุมชนที่มุ่งมั่น ในการที่จะทำให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ยังเก็บรากฐานของความเป็นวัฒนธรรมไว้ เป็นชุมชนที่ยังรักษาความเป็นพื้นที่สีเขียวไว้ เป็นการทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่มีความยั่งยืนไปในตัวเองด้วย ซึ่งผมคิดว่าชุมชนเช่นนี้แหละเป็นชุมชนที่สำคัญ เพราะว่าได้สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชุมชน และก็นำเอกลักษณ์เหล่านี้มาต่อยอดเพิ่มเป็นรายได้ของชุมชนทำให้ชุมชนอยู่ได้ตลอดไป และเมื่อในมีแนวความคิดที่จะเป็นชุมชนสีเขียว ก็จะทำให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ยั่งยืนและเป็นตัวอย่างที่ดีของหลายๆชุมชนครับ
ครับผมอีกหนึ่งคำถามครับเอ่อมีอะไรที่จะฝากถึงชุมชนโหล่งฮิมคาวแล้วก็ชุมชนอื่นๆในลักษณะของการทำเศรษฐเศรษฐกิจสร้างสรรค์บ้างครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการออกแบบ ผมเคยศึกษาเกี่ยวกับชุมชนกองขยะ ที่ที่ประเทศฟิลิปปินส์
อ๋อ
คือเอาเศษผ้าจากกองขยะ แต่ไปเจอนักออกแบบชั้นดี ก็เลยทำให้ เศษผ้าเหล่านั้นกลายเป็น พรมผ้าชั้นดี กลายเป็นเสื้อผ้าชั้นดี กลายเป็นกระเป๋าชั้นดี แล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลก แล้วเขาก็ตั้งแบรนด์ว่า Rags to Riches ก็คือจากไม่มีอะไร กลายเป็นความร่ำรวยขึ้นมา เพราะผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขอให้อาจารย์นักออกแบบ เชื่อมกับชุมชน เพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีความโดดเด่น เอาความเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม มาสอดคล้องกับความต้องการสมัยใหม่ แฟชั่นสมัยใหม่ ก็จะทำให้รายได้ของชุมชนนี้ ต่อยอดจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอนาคตได้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ